เกดนรากรวัย สี่สิบห้า กะรัตยังสวยไม่สาง สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสอง เลิกหนุ่มแต่งผู้บริหาร เลิกหนุ่มเป็นคุณนายผู้บริหารดัง ปัจจุบันเกดนารากรยอมทิ้งชื่อนางเอกแห่งยุคเลี้ยงลูกสองในวัย สี่สิบห้า ปี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานมาก สำหรับอดีตนางเอกสาวในยุค เก้าสิบ เกดนารากรโลหะชาละ เรียกว่าในยุคนั้นที่เธอแจ้งเกิดเป็นยุคเดียวกันกับนางเอกหลายคน อาทิ ธัญญาธัญเรศเองตระกูล ต่ายสายธารนิยมการ แอนทองประสม ยุ้ยปัทมวัน เขามูลคดี จอยสิริลักษณ์ผ่องโชค แคทริยาอิงลิช และอีกหลายคน ซึ่งมาถึงวันนี้นางเอกที่ดังพร้อมๆกับสาวเกด หลายคนก็ยังโลดแล่นในวงการบันเทิง แต่สำหรับสาวเกดหันหลังให้วงการเรียบร้อยแล้ว โดยตั้งแต่หลังแต่งงานกับคุณสามีที่เป็นหนุ่มนอก วงการนามว่าที เพิ่งพงพันธ์ สาวเกดก็ผันตัวไปเป็นแม่บ้านดูแลสามีและลูกชายทั้งสองคนที่ชื่อว่าน้องสีน้ำและน้องสีฝุ่น ที่ตอนนี้ก็เกือบจะโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่ถึงจะออกจากวงการไปนานแล้ว แต่บอกเลยว่าสาวเกดยังดูแลตัวเองดี หน้าสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว อย่างก่อนหน้านี้สาวเอพรทิพย์ได้ไปเจอกับสาวเกดแล้วได้ถ่ายภาพมาลง งานนี้หลายคนก็เลยคิดถึงผลงานละครของสาวเกดกันยกใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่อยากจะให้กลับมามีผลงานเลยก็ว่าได้ แต่งานนี้เห็นที่จะยาก เพราะสาวเกดต้องทำหน้าที่ดูแลสองลูกชายที่กำลังเป็นหนุ่ม นอกจากนี้ดูจากภาพ อินสตาแกรม แล้วบอกเลยว่าสาวเกดจะชื่นชอบการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก เพราะเข้ายิมออกกำลังกายอยู่ตลอด แถมสแกนแล้วกล้ามท้องก็ยังแน่นมากอีกด้วย งานนี้มีความอวดสวยให้เราได้เห็นกัน เรียกว่าวันเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ เพราะปัจจุบันสาวเกดยังหน้าใส น่ารักสดใสเหมือนเดิม โดยเกดนารากรได้ออกจากวงการเพื่อไปทำหน้าที่คุณแม่และดูแลลูกชายทั้งสองคนอย่างน้องสีน้ำและน้องสีฝุ่นอย่างเต็มตัว แต่ถึงจะไม่ได้โลดแล่นทำงานอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนเดิม สาวเกดก็ยังคงอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองและครอบครัว ให้กับแฟนๆได้หายคิดถึงผ่านทาง อินสตาแกรม กันอยู่เสมอ และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่สาวเกดก็ยังคงสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้หากใครได้มาเห็นรูปปัจจุบันของเกดนารากรจะต้องจำอดีตนางเอกคนนี้ได้ และต้องทักเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าตาสวยเหมือนเดิมจริงๆ เรียกว่าวันเวลาที่ผ่านมานั้นทำอะไรสาวเกดไม่ได้เลย เพราะเจ้าตัวยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เป็นคุณแม่ลูกสองที่สวยตั้งแต่หัวจรดเท้า